ริญธรรมค่ะพี่น้องจิตอาสาผู้เข้าค่ายทุกคนนะคะ ชื่อป่าภาพันธ์นามสกุลอวดยิ้มพายอายุหกสิบสามปีพรุ่งนี้แล้วค่ะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีชั้นปีที่หนึ่งนะคะหลักสูตรเจ็ดปีและแผนไทยคำคำจุนโลกหลักสูตรหกเดือนค่ะ จะมา จะมา จะมาส่งการบ้านเรื่องทุกข์หายฉับพลันกับพุทธชนะมารสั้นๆสองเรื่องค่ะ เรื่องแรกก็คือ เอ่อทุกข์หายฉับพลันก็คือพ่อบ้านค่ะเขาจะมีหน้าที่หุงข้าวค่ะตอนเช้า ทีนี้ข้าวครั้งนี้เป็นแบบขึ้นหม้อเหมือนข้าวใหม่อะค่ะเขาก็ใส่น้ำเท่าเดิมปรากฏว่ามันแฉะค่ะ พอมันแฉะปุ๊บพี่ก็รับ ตักข้าวเหมือนเท่าเดิมอะค่ะแต่พี่ก็ไม่คิดว่ามันอืดมาสองครั้งแล้วไอ้หุงแฉะทุกครั้งฉันก็อืดทุกครั้งเลยเว้ยแต่ครั้งเนี้ยพี่ก็รับไปอีกค่ะมันก็อืดอีกค่ะท้องพี่ก็เป่งบวมเลยพี่ก็ทำไงดีวะนึกถึงคือไม่ได้ทุกข์อะค่ะแต่ว่าเฮ้ยเราจะเอาไงไหมกินน้ำห้าพลังดีไหมหรือจะอะไรนึกถึงแต่วิธีรักษาของเราค่ะทันใดนั้นเองเห็นไม้กลัวซาค่ะตรงนี้พี่ไม่ค่อยกลัวซาเท่าไหร่เนาะคือคือแรกมันมันเป็นผื่นเป็นอะไรพี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกข้อสองเนี่ยยาเม็ดที่สองเนี่ย อันนี้หยิบไม้กลัวซาค่ะโกยค่ะโกยรอบๆพุงค่ะโกยโกย โกยโกยห้านาทีไม่ถึงห้านาทีค่ะ หายอืดเลยหายทุกอย่างหมดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะก็โอ้โห ขอบคุณนะคะที่มาจรีมาบอกวิธีให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องที่หนึ่งนะคะจบไปเรื่องที่สองค่ะอยู่ในห้องน้ำเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบให้พ่อบ้านมาเรียกตรงที่ตัวเองทำกิจอยู่ในห้องน้ำชังเขาไงคะแต่ก่อนหน้านั้นคือตั้งศีลว่าจะล้างความชังในตัวพ่อบ้านชังก็จังเลยค่ะทุกเรื่องว่าอะไรอ่ะรับข้าวก็รับด้วยกันแหมดูรับตักกินกับเยอะเนี่ยแกอะไรเนี่ยเพ่งโทษเขาตลอดว่าเขาตลอดชังตลอดตั้งศีลเลยค่ะต่อไปนี้จะไม่ชังพ่อบ้านทุกเรื่องเลยยินดีรับอะไรเนี่ยค่ะปรากฏว่าตัวเองทำกิจอยู่ในห้องน้ำตะโกนเลยมาค่ะตะโกนเลยมาค่ะ แกจัดผ้าหรือยังเดี๋ยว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 จะช่วยอะไรเงี้ยสวนมาทันทีไม่ฟังอีลาค่าอีลมเห็นเสียงได้ยินเสียงเขาตอนนั้นนะคะ อะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนได้ไหมทำกิจอยู่มาเลยค่ะพุทธชนะมาเลยค่ะพี่นิดหน่อย นี่จุ๋มจิ๋มเกิดเดี๋ยวนั้นเลยนะคะของพี่เนี่ย นี่จุ๋มจิ๋มเขาหวังดีต่อเธอนะนะเขาจะมาช่วยเธอแจงผ้านะนะเขาหวังดีต่อเธอนะโอ้ทันใดนั้นเองค่ะพี่นิดหน่อย พอพี่เสร็จกิจนะคะเปิดประตูออกมาแก ขอโทษนะดูสิมาร้ายมันเกิดกับฉันอีกแล้วว่าฉันพยายามนะพยายามที่จะละดูสิคะสารภาพกับเขาใจเลยบอกว่าแกฉันพยายามอ่ะฉันมันเยอะจังเลยเรื่องชังแกเนี่ยฉันขอโทษนะดูสิคะอย่างพี่เนี่ยไม่น่าเลยเรื่องน้อยนิดทำไมมารมันมาเกิดนะดีนะคะพุทธะมาเดี๋ยวนั้นเลยค่ะทำให้พี่ลดอัตตาลดตัวลดตนลดความชังได้เลยค่ะประมาณนี้ค่ะส่งกันบ้าน
โอ้ยินดีด้วยค่ะ นอกจากลดอัตราได้แล้วนะคะ ยังสารภาพกับพ่อบ้านด้วยนะคะ ท่านตอบว่ายังไงคะ เราสารภาพแบบเนี้ย
พระเจ้า ท่านก็หัวเราะใช่ไหมว่าอะไรบอกแกน่ะมันเยอะอยู่แล้วฉันรู้
<laughs> โอ้โห
อัตตาแกมันเยอะใช่ใช่ใช่เพราะเราจะแบบว่าเหมือนแบบว่าเปิดใจค่ะเวลามาแบบเออประมาณเนี้ยจะเปิดใจเคยถามแกเคยถามท่านนะบอกว่า
ค่ะ
แกแต่ก่อนเนี้ยคือเขายอมพี่ทุกอย่างอะทุกเรื่องไงพี่ก็เป็นผู้ชนะเออก็ถามเขาบอกว่าแกเมื่อก่อนแกเป็นไงมั่งอะที่ฉันแบบว่าขัดเป็นผู้นำแกตลอดทุกเรื่องนี่ต้องฉันที่หนึ่งอะไรเงี้ยโอ้ยแกไม่รู้เหรอฉันเครียดจะตาย
ค่ะค่ะ <laughs>
เขาก็บอกพี่แบบแต่ว่าเรื่องนี้เราเมาส์กันนานแล้วไงคะพอเราเมาส์กันตอนที่แบบเราเรามาทางธรรมด้วยกันแล้วกันปีสี่เก้าอ่ะก็ฮากันใหญ่เลยก็ฮากันคือตอนนี้แล้วเราก็อยู่แบบว่าผมคู่พรหมจรรย์กันมาตลอดไงคะตั้งแต่
ค่ะ
นานมาแล้วไงคะเออเราก็เหมือนเป็นเพื่อนกันอะเราจะมีอะไรเราจะคุยกันแม้เรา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 เถียงถกเถียงด้วยด้วยด้วยวาจาแต่เราไม่โกรธไงคะเราไม่โกรธกันไงแต่เขาก็แบบเหมือนรู้นิสัยกันรู้นิสัยพี่บอกโอ้ยแกมันเยอะอยู่แล้วอัตราในตัวแกฉันฉันรู้ <laughs> ฮามากเลย
ค่ะ อ่าอ๋อมีมิตรดีอยู่ใกล้ตัวเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะโอ้โหภาษาอย่างแรงเล็กเร็วกล้าด้วยบอกให้ขึ้นตลอดพอขึ้นปุ๊บจะจะรู้ไงฮะเพราะตัวเองลดตัวลดตนลงอะไรเงี้ยคือเออไม่เถียงไม่เถียงไม่เถียงขอโทษขอโทษไม่ไม่เถียงแล้วไม่เถียงแล้วเออตัวเองก็จะเกิดอย่างนี้ตลอดเนี่ยก็จะเป็นฮาฮากัน
ค่ะอ๋อแล้วก็เลยเป็นชีวิตที่ผาสุกระหว่างที่เจอกิเลสแล้วก็ล้างกิเลสไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สารภาพไปด้วยกับผู้ที่เป็นผัสสะของเรานะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นคู่บารมีกันเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ เชิญดรผุษดีค่ะ
ค่ะ ชนะทุกข์ได้ก็เบิกบานอย่างนี้นะคะ แล้วก็ก็สำคัญนะคะ ถึงเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่ประภาพันธ์ถึงมีซีคนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่ตาลพบุรีค่ะ ลีลาต่างๆ แล้วเรื่องราวในชีวิตนี่คล้ายกันมากเลยวินา
ใช่ใช่
สิ่งที่ดึงดูดกันก็จะเจอกัน
ก็แจงแจงผ้าให้พี่ตานี่แหละแจงผ้าให้พี่ตานี่แหละเพราะเราจะซีกันเนี่ยสองครอบครัวเนี่ยจะซีกันเออว่าจะ เออเขามาช่วยเรานะนะดูสิดูสิเขาจะช่วยเราแจงผ้าให้พี่ตานะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแหมเธอนี่ส่วนแฟบขึ้นมาเลยนะแบบเธอขึ้นเลยไงเธอชังไงเธอชังมากไงเนี่ยตัวเธอคนนี้นั่นแหละ
<laughs>
อันนี้ก็ดีค่ะชนะได้ล้างก็ตรงนี้ออกไปเลยอะไรเงี้ยไปสารภาพก็เฉยเลยนะแล้วก็เขาฟังมันเหมือนเขาขำๆว่าเออแกมันเยอะอยู่แล้วนั่นสวนกลับเรามาอีก
ค่ะอ๋อวันนี้หรรษานะคะ เพราะว่าชนะทุกข์ได้นะคะด้วยความ
เออเออ
ด้วย การได้ลดอัตราด้วยนะคะอ๋อได้สารภาพด้วย ได้ทำให้เราได้เห็นภาพของการยอมรับ แล้วก็จัดการไปด้วยใจที่เป็นสุขได้นะคะได้ทำเราทำการล้างกิเลสด้วยใจที่เป็นสุขได้ไม่เครียด เราก็จะเห็นการส่งการบ้านด้วยรอยยิ้มของอาประภาพันธ์ตลอดเลยนะคะค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ค่ะ มาที่ มาที่พี่จิ๋วนวลนภาค่ะ พี่จิ๋วเย็นน้อม